สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการ พยากรณ์ดวงรายวันประจำวันพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มาคุยกันในเรื่องของดวงว่าเกิดวันอะไรดีอย่างไร มีแนวโน้มอย่างไรบ้างจะมีโอกาสได้รับโชคใหญ่หรือไม่ หรือว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็บอกเล่ากันแบบกว้างๆก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ สอบถามได้นะครับ เอาละครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง งานเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิต โชคลาภจะมีหรือไม่มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ ชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้เป็นอย่างไร งานเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ คนวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็จะมี ทางเดินที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เจออุปสรรคก็จะผ่านอุปสรรคได้ งานดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์ หรือไม่ก็มี เรื่องของการสร้างบุญกุศลด้วยนะครับ แล้วก็โชคลาภอยู่ในเกณฑ์ที่ เริ่มดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนวัน อาทิตย์นะครับ มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น เฮโรแฟนต์นะครับ เป็นดวงพระสังฆราชผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์คนที่มีความสามารถหรือไม่ก็ มีคนช่วยเหลือ ชาววันอาทิตย์ก็อาจจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบุญการกุศลด้วยการเรียนรู้ต่างๆด้วยนะครับ และที่ดีไปกว่านั้นก็คือว่ามีทางออกจากสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ก็มักจะได้รับความช่วยเหลือ มีคนบอกทิศทาง ก็ก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับ เป็นสองไม้เท้านะครับ งานก็มองไปถึงอนาคตได้นะครับ อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ก็มีโอกาส หรือไม่ก็มีการเดินทางด้วยนะครับ ในช่วงนี้การเดินทางไปที่อื่นที่ไกลๆทำงานที่ใหม่รับงานใหม่เข้ามาเหล่านี้นะครับ และก็เรื่องการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับ เป็นสามเหรียญ เรื่องการเงินนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับมีงานเข้ามามีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เป็นที่มาของรายได้มีทักษะมีความสามารถบางด้านบางอย่าง มีสัมผัสพิเศษด้วยในการที่จะสร้างโอกาสทางด้านของการเงินและรวมถึงเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับคือเข้ามาแบบรัวๆเงินไม่ขาดมือนะครับในวันนี้ ต่อมามาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นสี่ถ้วยนะครับก็จะมีเรื่องของอารมณ์ หงุดหงิดไม่พอใจสิ่งที่คาดหวังโดยเฉพาะประเด็นความรักนะครับเกิดความผิดพลาดบางอย่างนะครับก็ต้องหนักแน่นในส่วนนี้นะครับ สรุปดวงคนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงทางด้านการงานการเงินดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงานมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ มีแนวโน้มที่จะต้องเดินทางรับงานใหม่มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องของบุญกุศลเรื่องของความที่ท่านจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือพบทางเดินที่มั่นคงขึ้นผ่านอุปสรรคได้นะครับและก็โอกาสดีเรื่องของการเงินโชคลาภยังมีนะครับมีเงินเข้ามาตลอดแต่ว่าประเด็นความรักอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวนะครับอาจจะไม่พอใจหรือไม่ก็คาดหวังเกี่ยวกับความรักไว้ไม่เหมือนที่คิดนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง งานเงินความรักอุปสรรค แนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนวันจันทร์นะครับวันนี้โอกาสงานนะครับยังเด่นนะครับแล้วก็ขยายงานได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นห้า ไม้เท้านะครับอันนี้คือความ ขัดแย้งนะครับอันนี้ต้องระวังการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองหรือว่าคนที่ท่านต้องดูแลลูกน้องพนักงานต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะส่งผลกระทบต่องานหรือว่าเกิดความไม่เข้าใจกันได้นะครับหนักแน่นใจเย็นๆนะครับในเรื่องของการติดต่อการเจรจาใดๆก็ตาม ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นสี่ดาบอันนี้ก็ยังยังค่อยเป็นค่อยไปนะครับบางคนที่มีสุขภาพไม่ดีก็ฟื้นฟูนะครับเริ่มจะลุกได้เดินได้หรือว่าทำกิจกรรมภาระอะไรที่มันเบาๆได้นะครับแต่อย่าเพิ่งหักโหมนะครับนี่พูดถึงคนที่กำลังกำลังที่จะกลับมา สู่การเปลี่ยนแปลงสู่ความที่มันมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับการรอคอยการทำอะไรต่างๆก็ต้องอดทนนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งฝืนตัวเองนะครับแต่ภาพรวมคือจะดีขึ้นนะครับคนที่ไม่สบายนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นแปดไม้เท้าอันนี้ดีนะครับเรื่องงานขยายงานนะครับเติบโตได้บางคนมีงานหลักวันนี้ก็มี งานรองงานเสริมเข้ามาทำให้การงานโดดเด่นขึ้นนะครับและก็เชื่อมโยงไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับ อสังหาด้วยนะครับก็จะเป็นจุดเด่นด้วยบางคนก็เป็นเรื่องของโอกาสเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินนะครับซึ่งก็คือเป็นเรื่องที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงดูแลหรือไม่ก็มีโอกาสได้บ้านหรือที่ดินเหล่านี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วย ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางข้อคิดโชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นสิบไม้เท้าโอกาสดีนะครับเรื่องงานนะครับถ้ามองไว้ว่างานดีเงินก็มาชีวิตก็จะมั่นคงขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีครับ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ก็อาจจะต้องระวังหลักๆคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทและการค่อยเป็นค่อยไปฟื้นฟูสุขภาพนะครับอันนี้ต้องดูแลนะครับส่วนโอกาสคือการงานขยายงานเติบโตได้รับหน้าที่การงานการงานใหม่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาก็โดดเด่นขึ้นมาด้วยและที่ดีก็คือบางคนก็อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับบ้านที่ดินนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันอังคารนะครับชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภโอกาสนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนวันอังคารนะครับวันนี้ก็ต้องระวังนะครับระมัดระวัง ไม่ประมาทนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีปัญหาเจอปัญหาเจอเรื่องวุ่นวายต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำอะไรวันนี้ต้องรอบคอบแล้วค่อยๆเริ่มต้นใหม่นะครับ รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเดวิลนะครับพอเดวิลเข้ามาแทรกแซงอยู่ ที่ใดนะครับก็มักจะมีปัญหานะครับงานด้วยนะครับรับงานเจรจาตกลงทำสัญญาการงานต้องรอบคอบตรวจสอบดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะมีความเดือดร้อนก็ได้เกิดความเกิดเกิดความเสียหายได้นะครับการเงินวันนี้ก็ต้องระวังนะครับบางคนก็เจอ อะไรที่มันผิดพลาดได้ง่ายเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับตรวจสอบดีๆความรักยังไม่ลงตัวนะครับวันนี้อาจจะมี คนเข้ามาแทรกแซงเรื่องความรักหรือไม่ก็ตัวท่านอาจจะเบี่ยงเบนผิดประเภทปกปิดอะไรทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับและก็สุขภาพด้วยนะครับต้องระวัง ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นแปดดาบนะครับอันนี้เป็นภาระข้อผูกพันความอึดอัดอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่ยังมีนะครับการที่จะแก้ไขอะไรบางทีก็อาจจะยังไม่ใช่เวลาต้องอดทนต้องรอคอยทนอึดอัดนะครับคือหนักแน่นมั่นคงเข้าไว้ก่อนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเจ็ดเหรียญในเรื่องการเงินนะครับก็ต้องระวังต้องบริหารดีๆต้องวางแผนต้องจัดการให้เป็นระบบนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสบ้างนะครับชาววันอังคารจะมีโอกาสดีหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรโชคลาภด้วยนะครับเป็นหนึ่งนะครับวันนี้โอกาสเริ่มดีขึ้นท่ามกลางปัญหานะครับเราก็จะเห็นสิ่งดีๆเข้ามางานก็จะเริ่มดีขึ้นการเงินดีขึ้นโชคลาภเริ่มมีอะไรต่างๆคือสิ่งที่ดีๆก็ยังมีนะครับจะมีแนวโน้มมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับ สรุปดวงคนวันอังคารนะครับวันนี้ควรจะระมัดระวังนะครับทุกอย่างแหละนะครับการดำเนินชีวิตการงานการติดต่อการเจรจาการสื่อสารการเงินทำสัญญาเจรจาใดๆก็ตามก็ต้องรอบคอบความรักก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับในวันนี้นะครับอาจจะมีตัวแปรตัวแทรกทำให้เกิดความไม่สบายใจก็ได้สุขภาพก็ยังต้องระวังนะครับส่วนโอกาสคือการเริ่มต้นที่ดียังมีนะครับสำหรับชาววันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิต โชคลาภโอกาสมีหรือไม่มาดูกันนะครับ คนวันพุธนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะในวงจรชีวิตนะครับอาจจะหงุดหงิดอาจจะรอคอยหรือไม่ก็มีโอกาสมองไปถึงอนาคตได้แสงสว่างรออยู่ครับ ส่วนรายละเอียดของดวงชาววันพุธนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชินี ถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือวิถี ชีวิตกับความคิดนะครับการรอคอยคือสุภาพสตรีชาววันพุธบางทีนะครับคือสมบูรณ์ดี นะครับมั่นคงร่ำรวยทรัพย์สินรายได้สมบัติพัสถานคือมั่นคงแต่ว่าอาจจะขาดในเรื่องของภายในใจนะครับสิ่งที่เติมเต็มเข้ามาตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์คนรักอยู่ห่างไกลกันหรือไม่ก็เหตุปัจจัยบางอย่างที่ยังไม่ลงตัวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นแฮงแมนนะครับอันนี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตคนด้านๆนะครับอันนี้กลับด้านเลยอาจจะเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างรวดเร็วเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเดินทางไกลพัดพรากอะไรทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับวันนี้คือรอบคอบไว้ก่อนไม่ประมาทไว้ก่อนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอะไรก็ตาม ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามไม้เท้านะครับอันนี้คือมองไปถึงอนาคตได้ชีวิตก็จะมีอนาคตสดใสรออยู่นะครับวันนี้อาจจะหมายถึงการเดินทางไปเจอลูกค้าไปงานสังสรรค์หรือไปงานอบรมไปการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับก็จะดีขึ้นมองไปถึงอนาคตได้ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภของคนวันพุธนะครับเป็น Hermit นะครับอนาคตดีขึ้น โชคลาภรออยู่นะครับแสงสว่างกำลังจะเข้ามาบุญกุศลก็จะซุยมีส่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เน้นไปที่เรื่องของการสร้างบุญกุศลด้วยโอกาสมีครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาค่อนข้างจะมากนะครับเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่วงจรของแต่ละคนนะครับงานก็เริ่มดีขึ้นมองไปถึงอนาคตได้การเงินก็มีรายได้เข้ามา สุภาพสตรีชาววันพุธคืออาจจะเจอเรื่องของความรู้สึกอารมณ์กดดันเข้ามานะครับคือมันเติมเต็มยังไม่พอรอคอยคนรักรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับแต่โอกาสคือวันนี้จะพบกับสิ่งที่ดีๆอนาคตสดใสโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับชาววันพฤหัสบดีดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันครับ คนวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้หลักๆนะครับคือสุขภาพมีปัญหา ส่วนด้านอื่นนะครับคือมีปัญหาก็จริงแต่ว่าจะเริ่ม ผ่านอุปสรรคนะครับก็ต้องแยกแยะต้องดูต้องจัดการนะครับดูแลตัวเองด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับมีเดทมาก่อนนะครับยกมาเลยนะครับเพื่อ จะได้ระมัดระวังนะครับเรื่องของสุขภาพความพลัดพรากความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสตริงนะครับนี่บทบาท ของสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีวันนี้คือเข้มแข็ง แก้ไขปัญหามีความเป็นผู้นำรับผิดชอบเหล่านี้นะครับคือจะมีมีโอกาสและก็บรรยากาศแบบนี้เข้ามาค่อนข้างจะเยอะและก็ทำได้ดีด้วยครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นแปดถ้วยนะครับนี่คือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนที่เจออุปสรรคนะครับชาววันพฤหัสบดีจะผ่านพ้น จากอุปสรรคนะครับงานดีขึ้นได้งานนะครับเดินทางไปทำงานที่ใหม่ย้ายที่ทำงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น โอกาสการเงินก็จะดีตามมาด้วยนะครับรวมทั้งสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็จะเริ่มคลี่คลายนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางโชคลาภข้อคิดสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับคือท่ามกลางบรรยากาศมันยังมีความรู้สึกว่า สับสนและก็รู้สึกว่ารอคอยอยู่นะครับสรุปดวงคนวัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับดูแลความรู้สึกอารมณ์อาจจะหวั่นไหวจิตใจห่อเหี่ยวอยู่บ้างนะครับรอการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโอกาสของการงานการเงินโอกาสชีวิตที่จะก้าวพ้นจากปัญหายังมีนะครับเริ่มต้นได้ได้งานใหม่เดินทางไกลคือเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้รับบทบาทสำคัญคือเป็นผู้นำมากขึ้นแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วด้วยครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับชาววันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของงานเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีหรือไม่นะครับมาดูกันครับ ชาววันศุกร์นะครับวันนี้ก็เริ่มคลี่คลายปัญหาได้นะครับสิ่งที่รอสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็จะผ่านได้นะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้แม้ว่าจะยังมีเรื่องบางเรื่องต้องสะสางอยู่นะครับและเรื่องอารมณ์จิตใจก็สำคัญ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นหกดาบนะครับหกดาบคือ ช่วงเวลาที่คลี่คลายได้นะครับคือบางคนอาจจะเจอปัญหามานานๆงานก็ไม่ดีไม่ก้าวหน้ารองานตกงานตอนนี้ก็เริ่มดีนะครับมองเห็นอนาคตได้ได้งานหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงงานได้นะครับการเงินเริ่มดีขึ้นมีรายได้นะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่เจอปัญหาอย่าเพิ่งท้อนะครับโอกาสเริ่มเปิดแล้วนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น High Priestess นะครับเป็นดวงของ สุภาพสตรีชาว วันศุกร์นะครับวันนี้คือเด่นในเรื่องของงานที่เป็นงานการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ครีเอทงานศิลปินนักคิดทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะเด่นงานบันเทิงก็โอเค คือเจอหน้าคนเยอะๆแล้วจะเด่นนะครับแต่ว่ามักจะมีความเครียดเวลาอยู่คนเดียวคิดเยอะสับสนวนเวียนกลับไปกลับมาเป็นอะไรประมาณนี้นะครับรวมทั้งประเด็นความรักก็อาจจะยังมีปัญหาด้วยสุขภาพด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับได้นะครับต้องดูแลตัวเองด้วย ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับงานก็ยังดีขึ้นสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วก็ยังรักษาระดับมาตรฐานการงาน ยังมั่นคงแล้วก็การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องงานก็ยังดีนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางโชคลาภข้อแนะนำคนวันศุกร์นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับก็จะมีเรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวารอาจจะมีเรื่องให้ช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับ สรุปดวงคนวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการแก้ไขปัญหาการคลี่คลายปัญหาการเริ่มต้นโอกาสใหม่ดีขึ้นนะครับใครที่เจออุปสรรคมาก่อนหน้านี้วันนี้ก็เริ่มมีนะครับมีอะไรดีๆเข้ามานะครับส่วนสุภาพสตรีชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้อาจจะเด่นในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับงานสร้างสรรค์นะครับเป็นนักคิดเป็นนักเขียนเป็นนักแสดงเป็นศิลปินนะครับหรือไม่ก็งานที่เกี่ยวข้องกับการบันเทิงการสื่อสารเด่นคือต่อหน้าคนเยอะๆก็จะเด่นขึ้นแต่ว่าเครียดเวลาอยู่คนเดียวนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยหรือความรักก็อาจจะสับสนอยู่บ้างนะครับแต่งานก็ยังเด่น วันนี้นะภาพรวมแล้วงานยังดีนะครับมีโอกาสมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือแต่เรื่องลูกหลานบริวารนะครับอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันเสาร์นะครับคนวันเสาร์จะมีดวงเป็นอย่างไรงานเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภนะครับมาดูกันครับ คนวันเสาร์นะครับวันนี้งานเงินความรักดีนะครับดีมากถึงดีแบบเยี่ยมๆเลยนะครับแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไปไม่สุด เพราะว่ามันมีคนบางคนเข้ามาแทรกทำให้บรรยากาศดีๆมันเสียนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสิบถ้วยนะครับสิบถ้วยคือบรรยากาศฉลองนะครับความสำเร็จความสุขงานเลี้ยงกิจกรรมดีๆงานบุญงานกุศลคนมากันเยอะแยะอันนี้คือผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตนะครับได้รับโอกาสหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นห้าดาบนะครับในขณะที่บรรยากาศกำลังกำลังสนุกสนานนะครับแต่ว่าจู่ๆก็อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแทรกแซงมาสร้างความเดือดร้อนนะครับเพราะว่าประเด็นนี้ต้องระวัง นะครับอาจจะเสียชื่อเสียงเสียเงิน เสีย งานอะไรต่างๆเหล่านี้เกิดความขัดแย้งทะเลาะวิวาท ต้องระวังนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น สิบเหรียญนะครับอันนี้ก็เรื่องความสำเร็จนะครับคือมันก็มีโอกาสนะครับงานก็ยังเด่นการจัดการการทำงานเป็นระบบการเงินดีได้รับเงินความรักครอบครัวอบอุ่นนะครับทายาทลูกหลานบริวารมีบรรยากาศที่ดีนะครับอันนี้คือแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มข้อแนะนำสำหรับชาววันเสาร์นะครับมาเจ็ดดาบด้วยอันนี้ก็ต้องระวังคืออะไรที่มันทำท่าจะไปได้ดีนะครับแต่จู่ๆก็จะมี คนบางคนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนมาทำความวุ่นวายนะครับก็ต้องระวังคือมันไปไม่สุดนะครับ สรุปดวงคนวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงงานเงินความรักดีงานฉลองงานเลี้ยงความสำเร็จต่างๆมามากมายนะครับแต่ว่าก็ต้องระวัง คนบางคนจะมาสร้างความเดือดร้อนให้นะครับก็ฝากไว้สำหรับชาววันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้ก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันนะครับอาจจะพูดไม่เยอะนะครับวันนี้สั้นๆจับใจความนำไปปรับใช้นะครับอะไรที่ดีก็ส่งเสริมอะไรที่ระวังก็จะได้ไม่ประมาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีเตรียมตัวรับเงินล้านเตรียมตัวมีโชคใหญ่นะครับสวัสดีครับ